ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับพี่น้องอุ้ยดีใจครับพี่น้องไอ้น้องพัชชาที่ ในโอมานพี่น้อง น้องพัชชาในโอมานนะครับ ส่งของมาให้กินนะครับ น้องเป็น FC ของผู้ใหญ่บ้านนะครับอันน้องพัชชานี่เป็นเจ้าของร้านนวดในโอมานนะครับ มาลุ้นหวานๆข้างในจะมีอะไรบ้างพี่น้องเอาปล่อยแกะ หมวดสวดจังทีเลยได้พี่น้องบ่มีกรรไกรร้านนี้ ร้านนี้ไม่มีกรรไกรเลยนะน้องหมูอ้วน แกะเบิ่งก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง วีรุ่นพี่น้องว่า ข้างในจะเป็นอะไรบ้าง ห่อใหญ่เลยพี่น้อง ห่อใหญ่เลยเอาแกะออกเลยอ่ะ แล้วทีนี้เราก็จะมาแกะตรงนี้นะหมูอ้วน น้องประชาน่ารักที่สุดเลยขอบคุณมากๆนะครับ นี่ น้องเบิงว่ามีอีหยัง ห่อแรกก็จะเป็น <coughs> เส้นหมี่นะครับ เส้นหมี่แล้วก็จะเป็น เส้นเล็กเห็นปะ เห็นปะหมูอ้วน เส้นเล็กกับเส้นหมี่นะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น วุ้นเส้นกาหงบ้านเรานะครับพี่น้องวุ้นเส้น อันนี้เป็นพวกเครื่องปรุงนะครับ ซอสผัดกะเพรานะครับพี่น้องนี่ซอสผัดกะเพรา น้องเขาส่งมาให้กินน้องเขาบอกว่า เอามาลูกจะเอามาจากบ้านเยอะเลย ก็เลยมากินนี่เป็นอะไรเนี่ยหมูอ้วนเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม เนี่ย ปรุงก๋วยเตี๋ยวเอามาลุ้นต่อไปว่าข้างในจะเป็นอะไร นี่ <laughs> ขนมจีนพี่น้อง ขนมจีนแห้งเยอะมากเลยคุณน้องพัชชา ทำไมส่งมาเยอะจังอ่ะแล้วเหลือไว้กินไหมนั่นอ่ะ เอานี่พี่น้องมาเบิงแตกสวดๆอยู่เส้นขนมจีนข่อย นี่ หนึ่งมัด สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10 มัดพี่น้องขนมจีนที่น้องพัชชาส่งมาให้นะครับ ขอบคุณน้องพัชชามากๆนะครับขอให้น้องร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาขอบคุณหลายๆเด้ออ่ะ3 นาทีหรือยัง ครบไหม
สองสอง
<laughs> เอาอันมา อันแค่นี้ก็ดีใจแล้วพี่น้องนี่เพราะว่าเส้นขนมจีนที่ห้างที่เราไปดูห้างลูลูไม่มีขายแล้วก็เราไม่รู้แหล่งซื้อจริงๆน้องก็เลยทักมา แล้วก็ส่งมาให้นี่แหละครับพี่น้องโอ้ยน้องพัชชาน่ารักที่สุดเลย นี่ ซ้ำนี่ก็กินได้โดนคักเด้พี่น้องมันเจ้าว่าบ่ นี่อุ้ย ดีใจแห้งดีใจดีใจพี่น้องนี่ ได้วุ้นเส้นด้วย ผัดกะเพราก็มีผงผัดกะเพราแล้วเป็นน้ำซอสผัดกะเพรา เดี๋ยวเสีย